จะต้องทำยังไงถึงจะได้พอร์คชอปที่เนื้อนุ่มที่สุดตอบทุกข้อข้องใจไขทุกข้อสงสัย เพราะนี่คือรายการอร่อยศาสตร์ Special Presented by ซี พี คุโรบุตะ สวัสดีครับ ผมยีสต์และรายการอร่อยศาสตร์กลับมาแล้วนะครับแหมหายหน้าหายตาไปนานเลย วันนี้นะครับจะเป็นตอนพิเศษ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะต้องมีเคล็ดลับดีๆมาฝากแฟนๆรายการให้หายคิดถึงกันอย่างแน่นอน แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรา ซี พี คุโรบุตะครับที่สนับสนุนรายการในวันนี้ เวลาที่เราไปนั่งกินกันตามร้านสเต็กนะครับสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อเนี่ยก็อาจจะมี choice ให้เลือกไม่มากนักนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นปลาหรือว่าเนื้อหมูนะครับทีนี้เนี่ยส่วนของเนื้อหมูที่เขานิยมมาใช้กันเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ pork chop นั่นเองครับส่วนของ pork chop คืออะไรนะครับก็คือส่วนของเนื้อสันนะครับที่ติดกระดูกนั่นเอง หรือว่าคล้ายๆกับทีโบนนั่นแหละครับปัญหาที่เราเจอกันบ่อยๆเวลากิน พอร์คชอป นะครับก็คือการที่เนื้อ พอร์คชอป เนี่ยมันแห้งเหนียวนะครับไม่ชุ่ม เกิดมาจากการที่เราปรุงสุกจนเกินไปหรือว่า overcook นั่นเอง วันนี้ผมและรายการอร่อยศาสตร์พร้อมทั้ง ซี พี คุโรบุตะก็เลยจะมาหาทางออกให้กับปัญหานี้กันครับและในการทดลองวันนี้นะครับเราใช้เป็นหมูดำ ซี พี คุโรบุตะแล้วจะมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้เราได้สเต็ก พอร์คชอป ที่มีเนื้อนุ่มที่สุดตามผมไปดูกันเลยครับเนื้อหมูพรีเมียมที่มีความหอมนุ่มชุ่มฉ่ำเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและยังหากินได้ง่ายไม่ว่าจะกินที่ร้านอาหารชั้นนำร้านค้าชั้นนำอย่าง ซี พี Fresh Mart สั่งผ่าน Delivery หรือจะซื้อเป็นวัตถุดิบมาทำกินเองที่บ้านก็อร่อยพรีเมียมกว่าเนื้อหมูทั่วๆไปเมนูประเภทสเต็กนะครับเรียกได้ว่าเป็นอาหารที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายครับเพราะว่าเราไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยและในปัจจุบันนะครับเราก็มีวิธีการปรุงสุกที่ค่อนข้างจะหลากหลายโดยวิธีที่เขานิยมในการทำสเต็กนะครับก็คือ หนึ่ง การย่างบนกระทะหรือว่าการ sear สอง การอบและ สาม การซูวีและนำไป sear แต่วิธีไหนจะทำให้เนื้อหมูพอร์คชอปของเรานุ่มหอมน่ารับประทานที่สุดตามผมมาพิสูจน์กันครับสิ่งที่เราต้องควบคุมเพื่อให้ผลการทดลองมีความเที่ยงตรงที่สุดก็คือ หนึ่ง เนื้อหมูปริมาณและขนาดที่เท่าๆกันของเนื้อหมูซึ่งวันนี้นะครับเราใช้เป็น ซี พี เนื้อหมูคุโรบุตะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยเรื่องขนาดเพราะว่าเขาคัดสรรแล้วก็เลือกชิ้นมาอย่างดีครับหยิบมาเลยสามแพ็ค สอง การปรุงรสเพื่อให้เนื้อหมูมีรสชาติและกลิ่นหอมมากขึ้นเราจะปรุงด้วยเกลือและพริกไทยเล็กน้อยกระเทียมบุบสามกลีบและใบไทม์ห้าช่อเท่าๆกันครับวิธีการทดลองเริ่มจากการนำเนื้อหมูมาปรุงรสก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยใช้มือนวดเล็กน้อยก็ได้นะครับเราค่อยเอาไปทำสุกแบบวิธีต่างๆวิธีที่หนึ่งการย่างบนกระทะหรือว่าการ sear นั่นเองนะครับเริ่มจากการที่เราตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็เปิดไฟให้ร้อนจัดๆนะครับจนน้ำมันควันขึ้นเลยจากนั้นเนี่ยก็นำเนื้อหมูเราลงไปย่างนะครับด้านละประมาณหนึ่งนาทีครึ่งโดยระยะเวลาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความหนาของชิ้นเนื้อด้วยนะครับถ้าหนากว่านี้ก็ต้องใช้เวลามากกว่านี้ครับวิธีที่สองการอบเราจะทำการ preheat เตาอบเอาไว้ก่อนนะครับที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาจากนั้นเนี่ยนำเนื้อหมูของเราเนี่ยเข้าไปอบเป็นเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับและวิธีที่สามการซูวีและนำไป sear เราจะใช้เป็นถุงซิปล็อกค่อยๆหย่อนลงไปในน้ำนะครับเพื่อจะทำการไล่อากาศแล้วก็นำไปซูวีที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียสเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง จากนั้นเนี่ยนำขึ้นมา sear ให้เกิดสีสวยบนกระทะครับ เอาละครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง สาม วิธีของเรา เดี๋ยวผมจะไปชิมดูนะครับ ว่าวิธีไหนเด็ดที่สุด จานแรกของเรานะครับ อันนี้คือจานที่เราเอาไปทำการ sear นะครับ หรือว่าย่างบนกระทะแบบทื่อๆเลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลย ตัวนี้ก็เป็นไปตามคาดนะครับ ว่าตัวเนื้อหมูเนี่ยจะออกแห้งนิดนึงนะครับ เหนียวหน่อยนึง สาเหตุหลักๆเนี่ยก็มาจากการที่ overcook นั่นเองครับ มาต่อที่ชิ้นที่สองของเรานะครับ ก็คือชิ้นที่เราเอาไปอบตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยตั้งแต่ยังไม่เริ่มหั่นนะครับ สังเกตได้จากตาเปล่าเลยก็คือสีสันนั่นเอง ตัวสีสันเนี่ยจะออกแบบซีดๆนะครับ ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ สำหรับ texture ของจานนี้นะครับ ต้องบอกว่าเนื้อค่อนข้างนุ่มเลยทีเดียวนะครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยก็มาจากการที่เราใช้เตาอบนั่นเอง เพราะว่าการทำให้สุกโดยใช้เตาอบเนี่ยครับ มันจะเป็นวิธีการให้ความร้อนแบบนุ่มนวล มันจะไม่รุนแรงเหมือนการที่เราเอาไป sear หรือย่างบนกระทะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมูทั้งชิ้นเนี่ยครับก็จะมีความสุกใกล้เคียงกันนะครับ กินตรงไหนก็จะได้ความนุ่มความฉ่ำประมาณเดียวกัน มาต่อที่จานสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือการที่เราเอาไปซูวีก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามา sear นะครับบนกระทะตอนจบ อันนี้นะครับตอนที่เราหั่นนะครับจะสังเกตได้เลยว่าเนื้อหมูเนี่ย ฉ่ำกว่านุ่มกว่านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดสำคัญที่ผมชอบก็คือว่าเราจะได้กลิ่นของเครื่องปรุงเครื่องเทศที่เราใส่ลงไปเนี่ยมากกว่าตัวอื่นๆนะครับ ทั้งกระเทียมทั้งใบไทม์นะครับ สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยก็เพราะว่าตัวพวกเครื่องเทศเหล่านี้ครับมันอยู่ติดกับตัวเนื้อหมูเราตลอดเวลานะครับในการ cooking ถึง หนึ่ง ชั่วโมง หมูชิ้นนี้นะครับก็สรุปว่า work มากๆครับนุ่มฉ่ำกำลังดีครับสาเหตุหลักๆมาจากการที่เราซูวีนี่แหละ เพราะการที่เราซูวีนะครับมันเป็นการล็อกอุณหภูมิเอาไว้ อย่างในกรณีนี้ครับผมล็อกอยู่ที่ หกสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่หมูกำลังสุกพอดีพอดีนะครับหากมากกว่านี้นะครับหมูมันก็จะเริ่มแห้งเริ่ม overcook ได้นะครับดังนั้นนะครับจาก สาม วิธีที่เราทดลองกันนะครับผมขอเลือกวิธีนี้ครับให้เป็นวิธีที่ดีที่สุดนั่นก็คือวิธีการซูวีและนำไป sear นั่นเองครับสำหรับการทดลองในวันนี้นะครับทำไมวิธีการซูวีถึงทำให้หมูของเรานั้นออกมานุ่มชุ่มฉ่ำมากที่สุด ไปฟังเหตุผลแล้วก็เกร็ดน่ารู้จากโปรดิวเซอร์กันเลยครับ
ซูวีมาจากภาษาฝรั่งเศส แปลว่าภายใต้สุญญากาศ ซึ่งเป็นวิธีการนำวัตถุดิบใส่ถุงแล้วไล่อากาศออก จากนั้นนำไปแช่ในน้ำร้อนที่มีการควบคุมอุณหภูมิทำให้อาหารสุกด้วยความร้อนต่ำ น้ำจะเป็นตัวนำความร้อนและค่อยๆเข้าไปทำให้เนื้อสุกทีละน้อย ส่งผลให้เสียความชื้น และเสียรสชาติน้อยกว่าวิธีอื่น ยิ่งนำมา sear ด้วยไฟแรงหลังจากซูวี นอกจากจะทำให้เนื้อหมูนุ่มชุ่มฉ่ำแล้ว ยังทำให้สเต็กพอร์คชอปมีกลิ่นหอมชวนน่ารับประทานอีกด้วย และความพิเศษของเนื้อหมูคุโรบุตะที่มีค่า พี เอช สูงกว่าหมูพันธุ์อื่นๆ ทำให้มีรสชาติที่ชัดเจนกว่า อีกทั้งยังมีกล้ามเนื้อน้อย มีไขมันแทรกอยู่สูง จึงทำให้หมูคุโรบุตะนุ่มน่ารับประทานเป็นพิเศษมากกว่าหมูทั่วๆไป ช่วงไม่เลือกงานไม่ยากจนสนับสนุนโดย ซี พี คุโรบุตะ ตอนนี้เขามีกิจกรรมดีๆ มาให้ร่วมสนุกกันง่ายๆ ได้แก่กิจกรรมปลุกความเป็นเชฟในตัวคุณ ร่วมกับ ซี พี Freshmart ให้คุณรับฟรีกระทะสุกี้บาร์บีคิวและหม้อทอดไร้น้ำมันเพียงซื้อสินค้าครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับฟรีกระทะสุกี้บาร์บีคิวมูลค่า แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือซื้อสินค้าครบ หนึ่ง พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับฟรีหม้อทอดไร้น้ำมันมูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลุ้นรางวัลอีกต่อกับเทศกาลหมูดำ ซี พี คุโรบุตะ เพียงซื้อผลิตภัณฑ์จากร้าน ซี พี Fresh Mart แล้วเก็บใบเสร็จไว้ ร่วมสนุกกับกิจกรรม ซี พี คุโรบุตะ Festival ครั้งที่ แปด แจกของรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท มีทั้งสุ่มกาชาปองและรับของรางวัลทันที และยังเก็บสะสมยอดไปลุ้นรางวัลใหญ่ช่วงท้ายแคมเปญได้อีกต่อ วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Very good.
เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าการทดลองในวันนี้นะครับ จะช่วยให้ทุกคนสามารถทำพอร์คชอปออกมาได้นุ่มโดนใจไม่แพ้เวลาไปนั่งกินตามร้านดีๆกันเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจกิจกรรมที่ตาโปรฟูเซอร์โม้ไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ต้องขอขอบคุณ ซี พี ที่เอื้อเฟื้อหมูดำ ซี พี คุโรบุตะให้เรามาใช้ทดลองในวันนี้นะครับ ส่วนอร่อยศาสตร์ในตอนหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรรอติดตามชมดูนะครับ วันนี้ผมและรายการอร่อยศาสตร์ Special Presented by ซี พี คุโรบุตะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ